สวัสดีครับวันนี้เกมดีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาตามหาอิจิโกะสองปีครับอิจิโกะสองปีตัวละครที่ผมค่อนข้างจะอยากได้มากๆอยากได้มาตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นข่าวสารว่าจะมีการอัปเดตอิจิโกะสองปีเนี่ยสามารถอัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงได้ซึ่งพอเห็นครั้งแรกโอ้โหมันโดนใจอยากได้โคตรๆแล้วผมก็ตามหาอิจิโกะสองปีเนี่ยมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วเปิดตัวฟงตัวฟรีตามหามันมาเนี่ยก็หาไม่ได้สักตัวเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะมาใช้วิธีการสุดท้ายในการตามหาอิจิโกะสองปี ซึ่งวิธีการนี้มันจะการันตีเลยว่าได้อิจิโกะสองปีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการนั้นก็คือ เปย์แพ็คครับคือการเปย์แพ็คครับหรือการเติมตังค์นั่นเองครับซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะเสียตังค์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน <laughs> ซึ่งวิธีการเนี้ยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผมไม่แนะนำให้น้องๆทำตามนะครับเพราะราคาของแพ็คเนี่ยมันไม่ถูกนะอยู่ที่ตั้งเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยถือว่าไม่ถูกนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนวัยทำงานมีเงินเดือนเงินเก็บอันนี้แล้วแต่เลยครับแต่ถ้าคุณเป็นน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนอยู่อะไรอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะครับหรือถ้าน้องๆจะเติมจริงๆนะผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองก่อนนะครับขออนุญาตกันก่อนว่าจะเติมแพ็คแพ็คนี้นะอะไรอย่างนี้ครับเพราะราคามันค่อนข้างจะสูงนะครับยังไงก็ไปพูดคุยกันก่อนเนาะถ้าเติมไปแล้วเกิดพ่อแม่รู้เข้า ว่าเสียตังค์ไปเยอะขนาดนี้ <laughs> อาจจะมีเรื่องได้นะครับยังไงก็พูดคุยกันก่อนนะครับ อย่างแรกครับผมอยากจะแนะนำก่อนนะครับถ้าคุณต้องการจะเปย์จริงๆนะผมก็แนะนำครับว่าอิจิโกะเนี่ยอันดับหนึ่งไปเลยเพราะมันเล่นก็ได้ลิงก์ก็ดีครับแล้วก็สองครับมาชิโร่ครับมาชิโร่ตัวละครตัวนี้ครับลิงก์ skill ดีมากๆสามารถเอาไปลิงก์ skill ให้กับตัวละครที่เอาไว้ลง พี วี พี ดีโคตรๆครับลิงก์ skill ก็คือจะถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาด้วยคือทั้งถึกและเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาด้วยซึ่งมันเหมาะมากๆกับตัวละครที่เอาไว้ลงเล่น พี วี พี นะครับแล้วก็ส่วนอันดับสามอันดับสามผมให้เคปาจิกับโทชิโร่คุงนะครับเท่ากันนะครับก็หนึ่งอิจิโกะมาชิโร่แล้วก็สามก็คือเคปาจิกับโทชิโร่คุงนะครับประมาณนี้เนาะโอเคมาเปย์กันเลยครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทกดเข้าไป เปย์ไป อืมเวลาเสียตังค์นี่มันรู้สึกดีจริงๆเนาะ <laughs> กดคลิก กำลังดำเนินดำเนินการ รอกันแป๊บหนึ่ง ชำระเสร็จสิ้นแล้วโอ้โหไปไวเหลือเกินเงินก้อนนึงเนี่ย ได้มาแล้วรอโหลดแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ก็ได้เพชรมาเท่าไหร่นะ ได้เพชรมาทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็อิจิโกะหนึ่งตัว ซึ่งเราจะได้เพชรจากอิจิโกะอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบสอง แล้วก็ได้จากการอัปเกรดอิจิโกะอีก ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า และก็เจ็ดสิบห้า นะครับ ถือว่าได้เพชรจากไอ้เจ้าแพ็คแพ็คเนี้ยประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ สามร้อย กว่านะ ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่นะครับ สามร้อย กว่าๆเนี่ยก็ เจ็ดร้อย บาท สามร้อย กว่า ซึ่งมันก็ถูกกว่าการเปย์ตรงๆนะ ถ้าใครที่เคยเติมตามตรงๆอ่ะ เติมแบบตรงๆอ่ะนะ ไอ้สามร้อยเพชรเนี่ยจะต้องจ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าคุณเปย์เพชรไปตรงๆอ่ะนะ ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่นี่คุณแค่เติมแพ็คเจ็ดร้อย ก็ได้มา สามร้อย เพชรแล้ว อิจิโกะ โอ้อิจิโกะ ในที่สุดก็ได้มาสักที เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ว้าว <laughs> น้ำตาจะไหล โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดกันครับ ไปอัปเกรดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะครับ ไปอัปเกรดกันก่อน มาเวลสองร้อยครับ แล้วก็ดาวสีแดงเรียบร้อยแล้วครับ ก็การอัปเกรดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะตอนนี้มันอาด่านที่เอาไปเก็บเลเวลมันคูณสองด้วย แล้วผมก็ใส่ไอเทมในการเพิ่มฟาร์มเลเวลเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ก็เลยฟาร์มเวลได้ไวมากขึ้น ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเอง สิบ นาทีนะครับ ก็เวลสองร้อยเวลสีแดงแล้ว โอเคครับ เรามารีวิวกันเลยครับ ซึ่งอิจิโกะสองปีครับ เป็นตัวละครที่ถ้าอยู่ในดาวสีทอง ถ้าอยู่ดาวสีทองนะ จะค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้ว และค่าพลังก็ไม่เยอะมาก แต่พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงปุ๊บ ค่าพลังก็มากขึ้นครับ แล้วก็มี skill link ที่ดีเพิ่มเติมขึ้นด้วย คือค่าพลังครับ ค่าพลังของการตี skill ครับ ดั้งเดิมครับ อยู่ที่ แปดร้อยสิบเจ็ด นะครับ แปดร้อยสิบเจ็ด นะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บ ค่าพลังอยู่ที่ แปดร้อยสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห โคตรเยอะเลย มี skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกอลันคาแรงขึ้นนะครับ และก็ skill link ครับ skill link ดั้งเดิมครับ ตอนที่อยู่ในดาวสีทองครับ ลิงก์ดั้งเดิมก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือลิงก์ดั้งเดิมมันก็ดีโคตรๆอยู่แล้ว คือเพิ่มตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงครับ มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือทั้งเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะลิงก์ดีโคตรๆครับ เอามาเล่นเองก็ได้ เพราะมีค่าพลังสูงถึง แปดร้อยสิบเจ็ด แล้วก็มี skill link ที่มันดีโคตรๆ เอาไปลิงก์ก็ดีครับ เอาไปลิงก์ให้กับพวกสายตี skill เนี่ย ดีโคตรๆนะครับ พออัปเกรดขึ้นดาวสีแดงแล้ว ทุกอย่างมันดีไปหมดครับ อิจิโกะตัวละครตัวนี้เป็นสายตีระยะไกลนะครับ ตีแบบไกลนะ ตอนที่อยู่ในดาวสีทองครับ ตอนที่อยู่ดาวสีทองนั้น skill สอง มันจะเป็นการโจมตีสีแดง หรือการโจมตีแบบระยะใกล้ แต่พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงปุ๊บ การโจมตีทุกอย่างครับ รวมถึงการตีธรรมดาด้วย มันจะกลายเป็นการโจมตีแบบระยะไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ และก็ skill สามครับ skill สามก็คือจะเป็น skill ชาร์จนะครับ มีการชาร์จได้ด้วย ถ้าหากชาร์จเต็มหลอดครับ ก็จะ skill วงกว้างขึ้น และก็จะรุนแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน skill อาร์ บี ครับ อาร์ บี ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รวมกับ skill link ครับ ลิงก์ ยี่สิบห้า บวกกับ อาร์ บี ยี่สิบ ก็เลยกลายเป็น สี่สิบห้า นะครับ เพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับ โดยรวมครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มระยะของ skill ให้กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill เพิ่มขึ้น หนึ่งฮิต และก็สามารถก้าวพริบตาได้ สอง ครั้งติดๆกันนะครับ เป็นตัวละครสายตีระยะไกลที่ค่อนข้างจะพิ้วมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill วงกว้างขึ้นด้วย แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย ทำให้ตัวละครตัวนี้ตีธรรมดาก็ได้พอได้อยู่ แต่ตี skill เนี่ยแรงมากๆครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่านะครับ เก่ามากๆเลย เพราะมันคืออิจิโกะครับ ฉลองครบรอบ สอง ปีของเกม Bleach นะครับ สอง ปีนะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มันครบรอบ ห้า ปีนะครับ ปัจจุบันนี้คือ ห้า ปีแล้ว แต่นี่คือ สอง ปี ค่อนข้างจะเก่ามากๆ ซึ่งถึงมันจะเก่าก็เหอะ แต่ skill ของมันนั้นยังวงกว้างอยู่เหมือนเดิมครับ ยังวงกว้างอยู่เหมือนเดิมนะ และสามารถเล่นได้มากๆ และได้มีการอัปเกรดขึ้นดาวสีแดงเข้ามาด้วย ทำให้ตัวละครตัวนี้ถึงจะเก่า แต่มันค่อนข้างจะโคตรเก่งและน่าเล่นมากๆครับ แล้วก็ skill ก็ดั้งเดิมก็ยังวงกว้างอยู่เหมือนเดิม ทำให้ตัวละครตัวนี้ถึงจะเก่า แต่ก็เก่านะครับ ถึงจะเก่าแต่เก่านะ ส่วนรูปภาพครับ รูปภาพของอิจิโกะสองปีครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ รูปภาพของมันก็ดูสวยงามนะครับ เป็นอิจิโกะครึ่งหนึ่งเป็น holo ครึ่งหนึ่งเป็นอิจิโกะร่างบังไคนะครับ ดูสวยงามนะครับ โอเคครับ เราไปดูสกง skill ของมันกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการตีธรรมดานะครับ skill หนึ่งครับ skill สอง แล้วก็ skill สามนะครับ แล้วก็ skill สามแบบชาร์จเต็ม max นะครับ อิจิโกะสองปีครับเป็นตัวละครที่ skill หนึ่งนั้นค่อนข้างจะไกลมากๆครับแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า skill หนึ่งนั้นถึงจะไกลแต่วงระยะข้างๆครับระยะข้างๆนั้นค่อนข้างจะไม่กว้างนะครับวงไม่ค่อนข้างจะไม่กว้างแต่มันไกลมากๆครับและก็หลายฮิตนะครับหลายฮิตอยู่นะส่วนสองครับ skill สองนั้นจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าครับซึ่งการพุ่งนั้นวงค่อนข้างจะกว้างนะครับส่วนสามนั้นถ้าคุณชาร์จแค่ขั้นหนึ่งชาร์จขั้นหนึ่งนั้นมันก็กว้างอยู่นะครับแต่พอชาร์จขั้นสองปุ๊บมันจะทั้งหน้าจอนะครับคือกว้างมากๆ เจอบอสครับเรามาดู skill ไม้ตายกันเลยครับซึ่ง skill ไม้ตายนั้นค่อนข้างจะดูเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและก็ดูสวยงามครับสวยงามดูอลังการนะครับ skill ไม้ตายอิจิโกะสองปีครับ
この一振りで片をつける。月牙天衝。
見せてやるぜ、俺の力のすべてを。この一振りで片をつける。月牙天衝。
ส่วนเครื่องประดับครับ เครื่องประดับของอิจิโกะสองปีนั้นก็เน้นในด้านของ เอส พี นะครับ เพราะเป็นสายตี skill นะ เน้น เอส พี นะครับ เน้นๆไปเลย ส่วน skill link ครับ skill link ก็เน้นในการลด cooldown หรือจะเพิ่มพลังโจมตีของท่าโจมตีหรือ skill ก็ได้นะครับ คือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตีแรงๆ ก็เน้นในการเพิ่ม damage ของ skill เพิ่มเติมขึ้นไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ skill ออกไวๆ ก็เน้นในการลด cooldown นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับสามารถเอาไปลงในด่านของพวกด่านบอสหรือไม่ก็ด่านน้ำหอมได้นะครับ ด่านน้ำหอมเนี่ยถือว่าได้นะครับ เพราะ skill นั้นค่อนข้างจะไกลมากๆ และก็วงกว้างนะครับ และก็ damage แรงมากๆครับเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปลงด่านของน้ำหอมด่านบอสหรือหอคอยครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอิจิโกะฉลองสองปีนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ